แรงงานนอกระบบมีกลุ่มไหนบ้าง ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ แรงงานนอกระบบแบ่งเป็น สาม กลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน สอง กลุ่มแรงงานในงานเกษตรกรรม สาม กลุ่มลูกจ้างงานบ้าน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนอกระบบในจำนวน สาม กลุ่มอาชีพเหล่านี้ประกอบด้วย หนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน เช่น การตัดเย็บเสื้อผ้า เครื่องหนัง รองเท้า เฟอร์นิเจอร์ไม้ เครื่องประดับ ผลผลิตการเกษตร การประกอบอุปกรณ์ไฟฟ้า การผลิตชิ้นส่วนของเด็กเล่น เป็นต้น สอง กฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรมที่เป็นงานเกี่ยวกับการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การป่าไม้ การทำนาเกลือสมุทร การประมงที่ไม่ใช่การประมงทะเล และไม่ได้จ้างลูกจ้างตลอดปี และไม่ได้ให้ลูกจ้างทำงานในลักษณะที่เป็นงานอุตสาหกรรมต่อเนื่อง สาม กฎกระทรวงฉบับที่ สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คุ้มครองลูกจ้างทำงานบ้านอันมิได้ประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วย เช่น งานทำความสะอาดบ้าน งานซักรีดเสื้อผ้า งานเลี้ยงเด็กหรือดูแลผู้สูงอายุ งานดูแลสวนในบ้าน งานรักษาความปลอดภัย งานขับรถ แม่ครัว เป็นต้น สำหรับรายละเอียดว่ากฎหมายให้การคุ้มครองแรงงานแต่ละกลุ่มงานในเรื่องอะไรบ้าง ติดตามในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณค่ะ